กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้พาทุกคนมาตกปลาเหมือนเดิมครับ วันนี้ก็เลือกเป็นใช้ตะข่ายเบอร์สิบนะครับ เบอร์ใหญ่เหมือนเดิมเมื่อวานก็ อี พี สามอ่ะนั่นแหละ ก็หัวร้อนมากเลยนะครับ เพราะว่าเบอร์สิบนี่แหละที่ทำให้ผมผิดหวังมาก ไม่ติดเลยสักตัว ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นปลานิลเล็กหรือปลานิลใหญ่ไม่รู้ วันนี้ขอหวังว่าน่าจะได้ตัวใหญ่ ผมขอหวังตัวใหญ่นะครับ โอเคครับ ไม่รู้จะได้ตัวหรือเปล่า โอเคครับ บ๊ายบาย เอ้ย <laughs> อย่าเพิ่งหนียังไม่จบคลิปเลยครับ เดี๋ยวผมผสมเหยื่อนะครับเนี่ย เดี๋ยว นี่เหยื่อ ก็อันเดิมนะครับ ผมให้ดูถุง ถุงเดิมนะฮะ โอเค โอเคนะครับ เดี๋ยวผมอ่อยเหยื่อก่อนนะครับ ดูดูกล้องก่อนมองเห็นไปนะครับ ไปเดี๋ยวอ่อยเหยื่อกันครับ นู่นไปนู่นแล้ว โอเคครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มตกกันเลยนะครับ วันนี้ก็อาจจะตีไปไกลหน่อยนิดนึงนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราปลากินนะครับ เริ่มแรกมาปลาหมอเลยครับ ใช้กำลังสวยๆครับ โอ้แบบมันตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดปุ๊บผมวัดเลย ลืมเปิดกล้องนะครับ โอเคครับ ไม่มานะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราก็ตกต่อ ไปเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาตกปลาช่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยมาตีเหยื่อปลอม ครับ โอเคครับพอแล้วครับ ไม่ไง โอ้ปลาหลุดไปแล้ว โอ้สะดุดล้มนะท่านผู้ชม ขออภัยด้วย ยี่ดิ้นหนักๆเลย ลืมไปสะดุดล้ม โอเคครับมาครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรา โยนต่อนะครับ โอ้เสียดายมาก เดินชนคุตัวเอง เดินชนคุถังกระมัง <laughs> โอ้แบบ ตอนนี้อาจจะไกลไปนิดหนึ่ง กินฮะ เดี๋ยวเราปลากินครับ โอ้ไม่อยู่ กินตึกตึกนิดหนึ่งครับ โอ้เสียดายมากครับ โอ้ เสียดายมากครับ โอเคครับ ไปตกกันต่อครับ ครับ เมื่อกี้ผมลืมถ่ายนะแบบเบ็ดมันกระตุกแรงอย่างมากครับโคตรแรงอ่ะ ปลาก็หนักมากแล้วก็ดิ้นแรงมากแล้วก็หลุดเลย นี่ยังไม่ได้ไอ้ตรงนี้ได้แค่ปลาหมอตัวเดียวนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวรอต่อครับ ครับตอนนี้ปลาซิวเต็มนี่เลยครับ ดูนะครับ นี่ครับปลาซิวเต็มไปหมดเลยโอ้ย ตกใจอะไรก็ไม่รู้ เอากินจนน้ำขุ่นเลยนะครับโอเคครับเดี๋ยวเรารอปลากินเบ็ดนะครับ เข้ามาครับตอนนี้เบ็ดสั่นแล้ว เบ็ดกระตุกแล้วท่านผู้ชมเบ็ดกระตุกแล้ว อ่ะเลย อุ้ยทำไมเบาอย่างนี้อ่ะ นี่มันทำไมมันชอบหลุดจังเลยไหมผมคนนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ชอบหลุด ชอบไม่อยู่นะครับ โหหลุดดีจังเลยปะ หลุดอีกแล้วท่านผู้ชม ถ้าไม่ไม่ไม่เป็นไรนะครับถ้าไม่คือเดี๋ยวค่อยเอาเบอร์เล็กมาครับ ไม่ได้เบอร์เล็กมาตลอดเลย โอเคครับเดี๋ยว ไปเดี๋ยวครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเรา ตกกันต่อนะครับ ครับ กำลังต่อครับ โอ้ยอยู่อีกแล้ว อะไรวะเนี่ยไม่อยู่ ไม่อยู่อีกแล้วครับท่านผู้ชม วันนี้เหมือนจะได้แค่แต้มเดียวนะครับไม่หมานเลย ตีไปต่อครับ โอ้ย ลืมเปิดหน้าหรอก อะไรฟะเนี่ย พูดอย่างดีว่าตีไปต่อ ครับเราปลากินครับ ไม่รู้ปลาอะไรต่อครับ เดี๋ยวเรามาต่อดีครับ ดีแล้วดีแล้วดีแล้ว โอ้ ทำไมเบาอีกแล้วอ่ะ ปลาอะไรเนี่ย เมื่อกี้ดิ้นนะครับ ดิ้นแล้วก็เบาเลย เบาเวนๆ โอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราตกกันต่อ อ่ะนี่ตีใกล้พอครับ ตรงนี้พอแล้วครับโอเคครับ เอาเลยครับ รู้จะอยู่ไหม ไม่อยู่เหมือนเช่นเคยครับ ผมไม่รู้นะมันเป็นปลาอะไรทำไมมันตึกตึกแรงมากครับ แต่ก็ไม่อยู่เหมือนเดิมครับ ครับเดี๋ยวต้องได้สักตัวครับวันนี้ ได้ไปครับตัวแรกเอง โอเคนะฮะ โอเคนะครับเดี๋ยวเราตกกันต่อ นี่ ลืมเปิดลอกอีกแล้ว ไม่ผมลืมบอกอย่างว่า หลายรอบละ โอเคนะฮะ ครับ เบ็ดยกแล้วครับเบ็ดยกแล้วเบ็ดยกแล้วเตรียมแล้ว เตรียมครับเตรียม เบยโยกแล้วเบยโยกแล้วเบยโยกแล้ว ยกแล้วยกแล้ว ยกแล้วยกแล้วยกแล้ว มันจะอยู่ด้วย ยังไงผมว่าแล้วต้องเป็นปลานิลพวกไซส์นี้ครับไซส์มินิ นี่ครับปลานิลไซส์มินิ ก็ไซส์ประมาณสามสี่นิ้วนะครับ โอเคครับได้ปลดครับ มาแล้วต้องเป็นพวกไซส์นี้ครับ โอเคครับตกต่อครับ เมื่อกี้ก็ได้มาแล้วครับปลานิลป๊อกนะครับไซส์เล็กครับว่าแล้วทำไมมันไม่ชอบติด ได้ใช้ไอ้ไซส์เล็กนะครับ แล้วไม่ค่อยชอบติดเบ็ด ครับเดี๋ยวรอดูครับว่าจะได้ไอ้ป๊อกเองไหมครับโอเคครับ ครับโอเคครับเบ็ดแล้วเบ็ดแล้ว อู้ไม่อยู่แล้ว ที่เบ็ดโยกแล้วครับเบ็ดโยกแบบบึ๊บบึ๊บบึ๊บ ได้เป็นปลานิลไซส์ รูปปลาอะไรโอเคครับ ครับจะตกต่อ อีเกือบลืมเปิดหน้าลอกแล้ว โอเคนะครับตอนนี้ได้สองแต้มแล้ว คือปลาหมอกับปลานิลนะครับโอเคครับ ท่านผู้ชมรู้สึกว่าจะมีกระตุกนะครับ เบ็ดกระตุกเบ็ดกระตุก รอจังหวะครับรอจังหวะ จังหวะนี้แหละจังหวะนี้แหละจังหวะนี้แหละโอ้ ไม่น่าอยู่นะครับไม่น่าอยู่ ยังไงผมว่าละ โหไม่อยู่เลย รูปกล้องก่อนแป๊บ แบบมัน ตึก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 โหรีบดึงขึ้นมาเลย ไม่อยู่ครับเดี๋ยววันหลังค่อย เหยื่อก็หมดไปละ หมดถุงเดี๋ยวค่อยสั่งมาครับโอเคนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราตกต่อครับ ก็เหยื่อใกล้หมดแล้ว ก็คลิปหน้าก็จะได้ไม่ค่อยได้ทำคลิปตกปลาหน้าดินครับจะทำคลิปตกปลาเช่นตกปลาช่อนตีเหยื่อปลอมอย่างนี้นะครับเพราะว่า เหยื่อหมดเดี๋ยวค่อยสั่งมาครับโอเคครับ เบรกกระตุกมากแล้วครับเมื่อกี้เบรกกระตุกเบรกกระตุก เดี๋ยวเดี๋ยว ครับเดี๋ยวครับ ไป หมุนแม่งเร็วเลย โอ้ไม่อยู่ อยู่เหมือนเดิมเดี๋ยวใกล้หมดแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเอา เหยื่อปลอมมาตีนะครับ นะครับไม้สุดท้ายของคลิปนี้แล้วก็ของคลิปตกเอ้ยของทริปตกปลาหน้าดินด้วยนะครับ ครับ ไม้สุดท้ายของการตกปลาหน้าดินแล้วก็คลิปนี้ด้วยครับ ครับไม้สุดท้ายมันหมานเด้อพี่น้อง ประมาณนี้แหละครับโอเคครับ โอเคนะครับ ไม่รู้ว่าท่านผู้ชมมองเห็นหรือเปล่า นี่นะครับในกล้อง ตัวนี้เป็นปลาช่อนนอนนะครับ นี่ตัวหนึ่ง ไม่ค่อยใหญ่หรอกครับ ประมาณสองนิ้วสามนิ้วนะครับ กำลังกินเหยื่อปลอมได้ครับ ส่วนตรงนั้นมีอีกตัวหนึ่งครับ เนี่ยตรงนั้นมีตัวหนึ่ง แล้วก็ตรงนั้นอีก ตรงนั้นอ่ะ มีตัวหนึ่ง ในกล้องน่าจะมองไม่เห็นครับ นี่ตัวนี้ใกล้สุดแล้วครับนี่ ไม่หนีด้วย โอ้ตัวใหญ่มากเลยครับ เอ้ยไม่ใช่ตัวใหญ่ดิ <laughs> ตัวกำลังกินเหยื่อปลอมได้ครับ แล้วก็มีปลาหมอว่ายผ่านนะครับนี่ปลาหมอว่าย โอเคนะครับ โอเคนะครับ เหมือนว่าเบ็ดจะสั่นผิดแปลกแล้ว เบ็ดขยับแล้ว เบ็ดกระตุกแล้ว เดี๋ยวตั้งท่าดีครับ รอบนี้จะเอาให้ได้ตัวนะครับ รอบนี้จะเอาให้ได้ตัว ร้อยละ อู้ปอกจังวะ ท่านผู้ชมดู ปอกจัดเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง นี่ครับปอกมาก โอ้ปอกจัด ไว้แล้วทำไมไม่ชอบติด โอเคนะฮะ นี่อาจจะไม่ใช่ไม้สุดท้ายครับเหยื่อยังเหลือครับเนี่ย นิดๆหน่อยๆเดี๋ยวลองตีดูเผื่อมันกินอีกครับโอเคครับ นะครับ เดี๋ยวตีก่อน ใกล้ๆเลยครับมีปลาใหญ่ขึ้น ใกล้ๆเลยครับ ไม่ต้องไกลครับ นี่ครับ ครับตอนนี้เหยื่อก็มีน้อยแล้ว ตอนนี้ปลาไม่ต่อเลยครับนั่งนานอยู่นะครับปลาใหญ่ก็ขึ้นอยู่นะครับฝั่งนู้น นี่ครับก็ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยครับโอเคครับบ๊ายบายครับขอบคุณครับ